ลอนดอนคืนนี้จะสีอะไร โคล พาลเมอร์จะหนาวถูจนเสื้อขาด หรือเอเซ่จะดีใจจนล้า คู่นี้ถือว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเวลานี้เลย ก่อนเริ่มสัปดาห์นี้เป็นศึกของรองจ่าฝูงเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงเลยก่อนที่แมนซิตี้เตะก่อนจะแทรกขึ้นมา แล้วฟอร์ม 5 เกมหลังสุดก็ดีเหลือเกินดีเหมือนกันด้วยชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลย ยิ่งเกมล่าสุดเชลซีตบบาร์ซ่าอาร์นอลตบบาเยิร์นโหดแค่ไหนอะบอกเลยว่าเกมนี้ 3 หน้าแน่นอนใครจะชนะแพ้เสมอเนี่ยเดากันไม่ออกแน่นอน คิดว่าผลจะเป็นยังไง คอมเมนต์มาทายกันนะ แล้วในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าลอนดอน is red จริงๆ เพราะอาร์เซนอลคือเจ้าแห่งลอนดอน ผลงานของอาร์เซนอลในลอนดอนดาร์บี้ตั้งแต่ปี 2022 ในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา 40 เกมแพ้แค่ 3 เกมชนะไปถึง 28 เสมอแค่ 9 แต่เชลซีไม่ต้องกลัวเจ้าแห่งลอนดอนเหรอ เจ้าแห่งยุโรป เจ้าแห่งสเปนก็เพิ่งตบมา กับดีกรีเจ้าโลก หมายถึงแชมป์โลกก็คงไม่ต้องกลัวอาร์เซนอลหรอกมั้ง แต่สถิติที่พบกันของ 2 ทีมนี้กลายเป็นว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าพอสมควร 7 เกมล่าสุดที่เจอกันเชลซีไม่สามารถชนะอาร์เซนอลได้เลยอาร์เซนอลชนะถึง 5 เสมอแค่ 2 เชลซีชนะอาร์เซนอลได้ล่าสุดต้องย้อนกลับไป 8 เกมที่แล้วหรือว่า 4 ปีที่แล้วเลย บุกไปชนะได้ที่บ้านของอาร์เซนอล0-2 แต่นับแค่เกมที่เล่นในบ้านของเชลซีเจอกับอาร์เซนอลเชลซีก็ดูไม่ดีเลยไม่ชนะเลยสักเกมหนึ่งแพ้คาบ้านถึง 3 เสมออีก 3 เชลซีชนะในสแตมฟอร์ดบริดจ์ล่าสุดต้องย้อนกลับไป 7 ปีที่แล้วเลย แต่ผลเกมนี้จะเป็นยังไงก็ตามอาร์เซนอลจะรักษาจ่าฝูงได้แน่นอนอยู่ที่ว่าหน้าหนาวปีนี้จะรออยู่บนดอยหรือจะโดนหายใจรดต้นคอเข้ามาแล้ว